The Legend of Futian ตอนที่ 1715 ไม่จริง สำนักอานัสสวรรค์เป็นภาพแห่งความเจริญรุ่งเรืองอันยิ่งใหญ่ผู้ฝึกตนจากอาณาจักรเก้าอาณาจักรสูงสุดยังคงมาถึงอาณาจักรอานัสสวรรค์เพียงเพื่อเข้าสู่สำนักอานัสสวรรค์เพื่อฝึกฝน สิ่งที่เกิดขึ้นในตระกูลเฉินทำให้พวกเขาตระหนักว่าเย่ฟู่เทียนตั้งใจเดิมที่จะสร้างสำนักอานัสสวรรค์คือการสั่งสอนเจตจำนงของเขาไม่ได้เห็นแก่ตัวและเขาจะไม่ยอมหยุดมิฉะนั้นจะไม่มีผู้ฝึกตนอีกหลายสิบคนที่ครอบครองวงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ นี่อาจหมายความว่าเย่ฟู่เทียนไม่รังเกียจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นในการสร้างวงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบแน่นอนหลักฐานก็คือต้องสามารถติดต่อกับเขาได้และมีความสามารถที่แข็งแกร่งเพียงพอของตัวเองดังนั้นวิธีเดียวคือการเข้าสู่สำนักอนัสสวรรค์และกลายเป็นศิษย์หลัก อย่างไรก็ตามในตอนนี้มันยากมากที่จะเป็นศิษย์หลักเพราะมีพื้นที่เหลือไม่มากผู้คนมากมายในอาณาจักรอนัสสวรรค์รู้สึกเสียใจที่พวกเขาพลาดโอกาสที่ดีที่สุดของพวกเขา เช่นเดียวกับที่สำนักอนัสสวรรค์หมกมุ่นอยู่กับความเจริญรุ่งเรืองเย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขาก็จากไปอย่างเงียบๆทีละคนโดยไม่เตือนผู้คนจำนวนมากเกินไปหรือให้ความสนใจมากเกินไป มีสมาชิกคนสำคัญเพียงไม่กี่คนของสำนักเท่านั้นที่ทราบเพราะทุกสายตาของเก้าอาณาจักรจักรพรรดิสูงสุดตอนนี้กำลังจดจ่ออยู่กับเขา เขาจะต้องระมัดระวังในขณะเดินทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาจะไปโลกเบื้องล่างในการเดินทางครั้งนี้ถ้าเขาตามมาด้วยคนที่หมายถึงเขาอันตรายมันจะทำให้เขาตกอยู่ในอันตราย แม้ว่าตระกูลเฉินและอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์จะไม่กล้าโจมตีเขาทันทีหากพวกเขาต้องรู้เส้นทางการจากไปของเขาการวางแผนลอบสังหารอย่างลับๆก็ไม่อยู่เหนือพวกเขา ไม่กี่วันต่อมาที่อาณาจักรมังกรแดงในอาณาจักรของจักรพรรดิซียอ ในวังของจักรพรรดิเซี่ยจักรพรรดิเซี่ยกำลังประณามเจ้าชายหลายคนและเจ้าชายคนโตเซี่ยหอหีบรอเรืององูกอไก่ไม้ไต่คูอยู่ท่ามกลางพวกเขา เซี่ยหอรองอกำลังจะบรรลุนักบุญนิพพานศักดิ์สิทธิ์เขาสามารถเร่งการฝึกฝนของเขาได้เร็วแค่ไหนข้างๆเขาราชินีเสี่ยวยิ้มและอ้อนวอน ตั้งแต่จักรพรรดิเซี่ยกลับมาจากดินแดนสูงสุดบุคลิกของเขาก็เปลี่ยนไปทัศนคติของเขารุนแรงกว่าและไม่มีทายาทคนใดสามารถทำให้เขาพอใจได้ ราชินีเสี่ยวรู้ว่าจักรพรรดิเซี่ยต้องการเสด็จขึ้นครองบัลลังก์โดยเร็วที่สุดเพื่อที่เขาจะได้มีอิสระที่จะเดินทางไปทุกที่ตามที่ต้องการหรือไปที่เขตสูงสุด อย่างไรก็ตามทายาทหลายคนของเขาก็ยังห่างไกลจากการบรรลุอาณาจักรเหรินหวงมากเกินไป น่าเสียดายที่ชิงหยวนไม่ได้อยู่ที่นี่มิเช่นนั้นนางจะสามารถครอบครองได้ภายในเวลาไม่กี่ปีจักรพรรดิเซี่ยคร่ำครวญ ข้าก็คิดถึงสาวน้อยของเราเหมือนกันหลายปีแล้วที่เธอมาเยี่ยมพวกเราเสียงของราชินีเสี่ยวอ่อนโยนเธอคิดถึงลูกสาวของเธอ ในเมื่อเจ้าพ่อตั้งใจจะส่งต่อบัลลังก์ให้ชิงหยวนทำไมไม่โทรกลับหาเธอล่ะเสียงกล่าวเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเซียชิงหยวนและดูแลน้องสาวตัวน้อยของเขามาตั้งแต่เด็กอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างคนทั้งสอง ตอนนี้เมื่อได้ยินความตั้งใจของบิดาที่จะให้เซียชิงหยวนขึ้นครองบัลลังก์เจ้าชายก็พบว่าแนวคิดนี้ค่อนข้างจะทนไม่ได้ เธอคิดว่าเธอสนใจไหมจักรพรรดิเซี่ยเหลือบมองเสียงอย่างไม่ตั้งใจถ้าชิงหยวนเต็มใจที่จะกลับมาข้าก็ไม่ต้องมองพวกเจ้าแล้ว ทำไมเธอไม่กลับเป็นเพราะเขาเหรอเซี่ยหลงถามท่านพ่อจะอนุญาตให้ชิงหยวนตามเขาไปแบบนี้ได้หรือไม่ แน่นอนว่าเขาหมายถึงเย่ฟู่เทียน จักรพรรดิเซียมองไปที่เซี่ยหลงอย่างลึกซึ้งเขาไม่ได้พูดคุยกับทุกคนเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเขตปกครองสูงสุดและไม่ได้กล่าวถึงสถานะปัจจุบันของเย่ฟู่เทียน ช่องว่างระหว่างพวกเขานั้นมากเกินไปดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่จะพูดถึงมันจะทำให้เกิดการหยุดชะงักโดยไม่จำเป็นในใจของพวกเขาเท่านั้น เขาถอนหายใจอย่างเงียบๆในหัวใจของเขาหากสิ่งต่างๆไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่พวกเขาทำในตอนนั้นเขาอาจจะให้เซี่ยหลงติดตามเย่ฟู่เทียนไปยังโลกเบื้องบน แต่ตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้อย่างชัดเจน แม้ว่าเย่ฟู่เทียนจะไม่ดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปแต่บางสิ่งเมื่อทำเสร็จแล้วไม่สามารถยกเลิกได้ บางทีแม้แต่เซี่ยหลงเองก็ไม่รู้ว่าเขาพลาดอะไรไป ในขณะนั้นก็มีแสงสีทองสาดส่องลงมาจากท้องฟ้า จักรพรรดิเซี่ยผงะเงยหน้าขึ้นมองขึ้นไปบนฟ้าไม่เพียงแต่จักรพรรดิเซี่ยเท่านั้นแต่ในเวลานี้ผู้คนในเมืองของจักรพรรดิเซี่ยทั้งหมดต่างเงยหน้าขึ้นมอง พวกเขาเห็นว่าจากนอกท้องฟ้ามีนกศักดิ์สิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งได้เข้ามาและฉีกขาดผ่านท้องฟ้าครอบคลุมพื้นที่ที่ไร้ขอบเขตด้วยแสงจ้า นกศักดิ์สิทธิ์ เก่งอะไรเช่นนี้นี่เป็นนกศักดิ์สิทธิ์ชนิดใด ชาวเมืองจักรพรรดิเซี่ยอุทานในขณะนี้สัตว์อสูรทั้งหมดในเมืองก็ทรุดตัวลงกับพื้นตัวสั่นดวงตาของพวกเขาเพ่งไปที่นกศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากฟากฟ้าเพื่อบูชามัน ในทำนองเดียวกันสัตว์อสูรทั้งหมดภายในวังของจักรพรรดิเซี่ยก็กลับลงเช่นกัน นอกวังภูเขาของเสียงส่งเสียงคร่ำครวญต่ำแล้วนอนลง เมื่อเซี่ยหลงสังเกตเห็นสิ่งนี้เขาก็ตกใจอย่างมากนี่เป็นนกศักดิ์สิทธิ์ชนิดใด และใครกันแน่ที่สืบเชื้อสายมาจากอาณาจักรจักรพรรดิเซี่ย ฟาบาทเสียงมาจากยอดนกศักดิ์สิทธิ์และจักรพรรดิเซี่ยยืนขึ้นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขาไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งที่เขากำลังคิดจะมาถึงในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้ นกศักดิ์สิทธิ์อยู่ใดอยู่บนท้องฟ้าเหนือพระราชวังของจักรพรรดิเซี่ยและจักรพรรดิเซี่ยค่อยๆลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อพบกับพวกเขาด้านล่างพวกเขาราชินีเสี่ยวและคนอื่นๆมองไปที่ร่างของนกศักดิ์สิทธิ์และดวงตาของพวกเขาก็จับจ้องอยู่ที่นั่น หนึ่งในผู้นำคือเย่ฟู่เทียน เซียชิงหยวนก็อยู่ที่นั่นด้วย พ่อแม่เซียชิงหยวนเรียกออกมาเธอเดินไปที่ท้องฟ้าเบื้องล่างมีคนอื่นอีกหลายคนถัดจากเย่ฟู่เทียนและพวกเขาเป็นคนรุ่นก่อนจากโลกเบื้องล่างและจักรพรรดิเซี่ยจำพวกเขาได้นอกจากนี้เจียงเฉิงจือก็อยู่ที่นั่นด้วยซึ่งมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของเย่ฟู่เทียน หากมีเหตุฉุกเฉินจริงพวกเขาสามารถจัดการกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ บัดนี้นกศักดิ์สิทธิ์นั้นได้กลายร่างเป็นมนุษย์สวมชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์สีทองและมองดูเขาอย่างเฉียบขาดมันเป็นจักรพรรดิปีศาจที่ทรงพลังอย่างยิ่งแรงกดดันจากพลังที่ปล่อยออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจจากร่างกายของเขาเพียงคนเดียวทำให้จักรพรรดิเซี่ยหวาดกลัว สวัสดีผู้อาวุโสจักรพรรดิเซี่ยโค้งคำนับเล็กน้อยและกล่าวสำหรับบุคคลเหล่านี้เขายังคงต้องรักษามารยาทไว้เพียงเพราะพวกเขามากับเย่ฟู่เทียนไม่ได้หมายความว่าเขาได้รับการยกเว้นจากการแสดงความเคารพ ไม่จำเป็นต้องมีพิธีการเจียงเฉิงจือตอบจักรพรรดิปีศาจพยักหน้าเล็กน้อย สิ่งที่ถูกเล่นต่อหน้าพวกเขาทำให้หลายคนตกใจ ผู้อาวุโส พ่อของพวกเขาต้องกล่าวกับสัตว์อสูรนั้นด้วยความเคารพในฐานะผู้อาวุโสและเย่ฟู่เทียนกำลังขี่อยู่บนหลังของจักรพรรดิปีศาจ นี่คืออะไร เสียงดูทั้งหมดนี้รู้สึกตกใจเล็กน้อย ยิ่งกว่านั้นลมหายใจของเย่ฟู่เทียนก็ยังรู้ขณะที่เขายืนอยู่ที่นั่นโดยไม่ปล่อยลมหายใจเขายังรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับพ่อของเขา นี่คือสิ่งที่เหรินหวงรู้สึกหรือไม่ แต่สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร พวกเขาทั้งหมดเห็นพ้องกันว่าพรสวรรค์ของเย่ฟู่เทียนนั้นโดดเด่นเขาอาจจะเก่งที่สุดในอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยด้วยซ้ำแต่เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ปี คราวที่แล้วฝ่าบาทเสด็จไปอย่างรีบร้อนข้าจึงกลับมาครั้งนี้เพื่อพบท่านมันเกิดขึ้นที่ชิงหยวนก็อยากกลับบ้านเช่นกันเธอต้องการดูว่าฝ่าบาทจะเสด็จไปยังเขตปกครองสูงสุดเพื่อฝึกฝนหรือไม่เย่ฟู่เทียนกล่าว เพื่อไปยังภูมิภาคสูงสุดแน่นอนจักรพรรดิเซี่ยต้องการเขามีความคิดตั้งแต่ครั้งที่แล้วแต่ไม่มีใครเข้าครอบครองอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ย ดังนั้นเขาจึงลงเอยที่นี่โดยตำหนิทายาท2-3 คนของเขาซึ่งไม่สามารถเทียบได้กับเย่ฟู่เทียน ไม่มีการเปรียบเทียบไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด ข้าได้สร้างสำนักในอาณาจักรอาณาสวรรค์ตอนนี้มีคนจำนวนมากปลูกฝังอยู่ที่นั่นนักดาบและคนอื่นๆก็อยู่ที่นั่นด้วยถ้าฝ่าบาทเห็นด้วยเราสามารถกลับไปอยู่ด้วยกันและชิงหยวนสามารถดูแลได้ บางทีจักรพรรดิอาจถามผู้อาวุโสเหล่านั้นที่เข้าร่วมการต่อสู้ของอาณาจักรมังกรแดงและดูว่าพวกเขาเต็มใจที่จะไปยังดินแดนอาณาสวรรค์กับข้าในการเดินทางกลับของข้าหรือไม่เย่ฟู่เทียนเสนอเป็นการตอบแทนความโปรดปรานจากอดีต ในการต่อสู้ของอาณาจักรมังกรแดงนอกเหนือจากปรมาจารย์ดาบหลี่เหินแล้วผู้คนจำนวนมากรวมถึงพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ได้เข้าร่วมทั้งหมด เจ้าตั้งใจจะสูบฉีดาออกจากอาณาจักรของข้าจักรพรรดิเซี่ยกล่าว ฝ่าบาทเข้าใจความหมายของข้าเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มทุกอย่างขึ้นอยู่กับความต้องการส่วนบุคคลหนึ่งจะถูกกดดันอย่างหนักสำหรับโอกาสที่จะลุกขึ้นโดยอยู่ในอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ย แต่เราสามารถหยั่งรากอย่างมั่นคงได้ที่นี่การเข้าสู่ดินแดนอาณาสวรรค์กำลังเสี่ยงที่จะจบลงโดยที่พวกเขาตระหนักว่าโลกกว้างใหญ่เพียงใด ขึ้นอยู่กับทางเลือกที่เลือกเขาจะไม่บังคับเรื่องนี้แม้ว่าพวกเขาจะเลือกมาไปเขาจะทิ้งบางอย่างไว้ที่นี่สำหรับทุกคน ท่านพ่อสำนักอนัสวรรค์ที่เขาก่อตั้งตอนนี้กำลังรับสมัครสิทธิ์และมันจะกลายเป็นสถานที่เชิงสัญลักษณ์ใน 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ ในนั้นมีบุคคลสำคัญที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าสำนักและยังมีเหรินหวงตอนบนอีกมากมายเจ้าครบอกพวกเขาและปล่อยให้พวกเขาตัดสินใจด้วยตัวเองเซียชิงหยวนกล่าวเสริม เธอกังวลว่าพ่อของเธอและคนอื่นๆจะไม่เข้าใจความหมายของคำเชื้อเชิญของเย่ฟู่เทียนและจะพลาดของล้ำค่าบางอย่างไป หัวใจของจักรพรรดิเซี่ยใจสั่นเขาได้เห็นสงครามของเหล่าบุคคลชั้นยอดที่สุสานของเหล่าทวยเทพซึ่งเริ่มต้นขึ้นเพราะเย่ฟู่เทียน ชายผู้นี้ได้สร้างเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นอีกครั้งในชั่วพริบตา ข้าเข้าใจจักรพรรดิซียอยักษ์พอพานยักหน้า แล้วฝ่าบาทข้าจะไปเก้าอาณาจักรก่อนแล้วจะกลับมาหาฝ่าบาทเย่ฟู่เทียนยิ้มและถามว่าชิงหยวนเจ้าอยู่ที่นี่ใช่ไหม เซียชิงหยวนไม่ได้กลับมาสักพักแล้ว เซียชิงหยวนมองไปที่เย่ฟู่เทียนจากนั้นที่หวาเจียวิข้างหลังเขาและพยักหน้าเบาๆจักรพรรดิเซียก็สังเกตเห็นเช่นกันเขามองไปที่เย่ฟู่เทียนและถามว่าเจ้ากำลังจะจากไปหรือไม่ ยังไงข้าก็ต้องกลับไประหว่างทางดังนั้นข้าจะให้ชิงหยวนใช้เวลากับฝ่าบาทและราชินีโดยไม่รบกวนอีกเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มฝ่าบาทข้าจะไปเดี๋ยวนี้ เมื่อนั้นนกศักดิ์สิทธิ์ก็เปลี่ยนรูปเมื่อเย่ฟู่เทียนก้าวขึ้นไปบนนั้นและทั้งหมดก็จากไป เขาจะไม่ใช้รูปแบบการต่อสู้ของวังเหรอราชินีเสี่ยวถามด้วยเสียงต่ำจักรพรรดิเซี่ยเหลือบมองเธอและกระซิบว่าผู้อาวุโสที่อยู่ถัดจากเขาคือเหรินหวงตอนบนจักรพรรดิอสูรนกศักดิ์สิทธิ์นั้นน่าจะเป็นจักรพรรดิปีศาจตอนบนด้วยในระดับนี้พวกเขาสามารถไปถึง9อาณาจักรได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีอาจเร็วกว่าการใช้รูปแบบการต่อสู้ ราชินีเสี่ยวพูดไม่ออกเมื่อได้ยินสิ่งที่จักรพรรดิเซี่ยบอกกับเธอเย่ฟู่เทียนอยู่ในระดับใด เหรินหวงเขาแข็งแกร่งกว่าข้ามากแม้แต่หลี่เหินก็ไม่สนใจข้าอีกต่อไปแล้วตอนนี้ข้าวหยูเซิงและคนอื่นๆในความว่างเปล่าและดูเหมือนว่าพวกเขาเหมือนกันจักรพรรดิเซี่ยหายตัวไปในขณะที่มองไปทางเซียชิงหยวน ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดเป็นจักรพรรดิเซียชิงหยวนพยักหน้า ราชินีเสี่ยวตกตะลึงรู้สึกไม่จริงเล็กน้อย ต้องใช้เพียงหนึ่งเดียวในการเลี้ยงดูคนอื่นๆจักรพรรดิเซี่ยตั้งข้อสังเกตตอนนี้เจ้าเข้าใจไหมว่าทำไมข้าถึงตำหนิพวกเขา เย่ฟู่เทียนอาจกลายเป็นคนที่เราทุกคนต้องคำนึงถึงใน 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่และพวกเขาไม่ได้อยู่ใกล้ระดับเหรินหวง ไม่นานมานี้เขาได้เริ่มการต่อสู้ในอาณาจักรจักรพรรดิกลางซึ่งก่อตั้งตำแหน่งของสำนักอาณาสวรรค์ตอนนี้เขาเป็นที่รู้จักทั่วทั้ง9อาณาจักรเซียชิงหยวนกระซิบข้างเขา จักรพรรดิเซี่ยกระพริบตาไม่รู้จะพูดอะไรอีก ชิงหยวนผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเขาจักรพรรดิเซี่ยถามทันที ใช่ดวงตาของเซียชิงหยวนมืดลงเล็กน้อยแล้วเธอก็พยักหน้าเบาๆภรรยาของเขา จักรพรรดิเซี่ยมองดูดวงตาของเซียชิงหยวนและถอนหายใจอย่างลับๆในใจเธอยังมีชีวิตอยู่ได้จริงๆเหรอตอนแรกพวกเขาคิดว่ามีเพียงความหวังอันริบหรี่ เสียงและคนอื่นๆมองทั้งหมดนี้อย่างเงียบๆรู้สึกชาเล็กน้อยภายใน จักรพรรดิเย่ฟู่เทียน นับตั้งแต่วินาทีที่เขามาถึงเย่ฟู่เทียนก็ไม่ได้สนใจแม้แต่จะมองเขาเมื่อผู้ทดสอบถูกละเมิดในการพาผู้คนต่างๆไปยังโลกเบื้องบนเพื่อฝึกฝนเขาไม่ได้กล่าวถึงทายาทของจักรพรรดิเซี่ย นี้ไม่ชัดเจน เย่ฟู่เทียนเคารพบิดาของเขาและเต็มใจช่วยเหลือบิดาของเขาแต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเขา จุดสุดยอดแห่ง 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ ทำไมทั้งหมดนี้รู้สึกเหมือนฝัน The Legend of Futian ตอนที่ 1716 การตรวจสอบประวัติ ก่อนที่เย่ฟู่เทียนจะมาถึงอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยกลุ่มผู้ฝึกตนก็มาถึงก่อนเขาอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้แจ้งเตือนวังของจักรพรรดิเซี่ย นี่เป็นเพราะพวกเขาพบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ท่ามกลางความทรงจำของสามัญชนในเมืองจักรพรรดิเซี่ยโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาไม่จำเป็นต้องรบกวนจักรพรรดิเซี่ยอีกต่อไปและดึงความสนใจมาที่ตนเอง หลังจากที่เย่ฟู่เทียนและกองทัพของเขามาจากตระกูลเฉินสำนักอนัสสวรรค์ก็เป็นที่รู้จักทั่วทั้ง9อาณาจักรและพวกเขาก็เริ่มยอมรับสิทธิ์ อย่างไรก็ตามตระกูลเฉินได้คิดแผนอื่นพวกเขาตัดสินใจที่จะตรวจสอบภูมิหลังและที่มาของเย่ฟู่เทียน แม้ว่าตอนนี้พวกเขาไม่สามารถทำอะไรกับเย่ฟู่เทียนได้แต่พวกเขาก็อาจสะดุดกับบางสิ่งบางอย่างโดยการทำเช่นนี้ในอนาคตเมื่อพวกเขาไปทำสงครามกับเย่ฟู่เทียนจริงๆพวกเขาอาจมีไพ่ตายอยู่บนแขนเสื้อ ดังนั้นคราวนี้พวกเขาจึงไม่ได้วางแผนที่จะเตือนเย่ฟู่เทียนพวกเขาตัดสินใจที่จะดำเนินการทั้งหมดนี้อย่างลับๆมิฉะนั้นพวกเขาจะทำให้เย่ฟู่เทียนระแวง เฉพาะการกระทำที่เป็นความลับอย่างยิ่งและตรวจสอบภูมิหลังของเย่ฟู่เทียนอย่างชัดเจนเท่านั้นที่พวกเขาจะสามารถใช้ข้อมูลในช่วงเวลาวิกฤตในอนาคตได้ ในฐานะที่เป็นตระกูลเฉินที่ภาคภูมิใจในตอนแรกพวกเขาไม่ได้ใส่ใจที่จะทำสิ่งต่างๆในลักษณะดังกล่าว อย่างไรก็ตามการต่อสู้ของตระกูลเฉินกับเย่ฟู่เทียนเป็นครั้งแรกที่พวกเขารู้สึกถึงอันตรายเช่นนี้ด้วยความอยากรู้เกี่ยวกับภูมิหลังของเย่ฟู่เทียนและในการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตตระกูลเฉินจึงตัดสินใจลงมายังอาณาจักรนี้ ขณะที่พวกเขาเดินลงมาจากอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยพวกเขามาถึงระดับต่ำสุดของ 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นโลกมนุษย์ของ9อาณาจักร ที่นี่บุคคลที่ขั้นนักบุญเป็นบุคคลในตำนานที่ยืนอยู่บนยอดแล้ว เหนือกว่าขั้นมนุษย์จะกลายเป็นนักบุญขั้นทั้งหมดที่อยู่ต่ำกว่าขั้นนักบุญถือเป็นขั้นของมนุษย์จากมุมมองของตระกูลเฉินสถานที่เช่น9อาณาจักรนั้นอ่อนแอและน่าสมสอ เย่ฟู่เทียนได้โผล่ออกมาจากสถานที่ดังกล่าว อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่แปลกใจเลยอย่างไรก็ตามมีข่าวลือว่าจักรพรรดิแฝดผู้ยิ่งใหญ่ได้ฝึกฝนในโลกมนุษย์ด้วยเช่นกัน มีข่าวลือว่าบ้านเกิดของจักรพรรดิตงหวงและจักรพรรดิเย่ชิงอยู่ในโลกเบื้องล่างข่าวลือดังกล่าวมักจะไม่น่าเชื่อถือและเป็นเพียงการปรุงแต่งตามตำนานของพวกเขาในบางสถานที่ สมาชิกของกองกำลังสามัญอาจไม่ทราบถึงข่าวลือดังกล่าวอย่างไรก็ตามตระกูลเฉินเป็นกองกำลังที่ยืนอยู่บนยอด 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่พวกเขารู้มากกว่าคนส่วนใหญ่ ชีวิตของจักรพรรดิตงหวงนั้นไม่ธรรมดา จักรพรรดิตงหวงเซจะลงมายังเบื้องล่างแต่เพียงเพื่อสัมผัสกับความเป็นจริงอันโหดร้ายของโลกเท่านั้น ย้อนกลับไปในยุคนั้นจักรพรรดิตงหวงยังไม่ได้รวมจังหวัดศักดิ์สิทธิ์เมื่อเทียบกับยุคปัจจุบัน 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ในตอนนั้นยังอยู่ในสภาพของความวุ่นวายเป็นเวลานาน ตระกูลเฉินกลัวเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นเย่ฟู่เทียนก็มีตัวตนเช่นกันหรือไม่ หากเย่ฟู่เทียนมีอยู่จริงนั่นจะสร้างปัญหาให้กับตระกูลเฉิน อย่างไรก็ตามท่ามกลางความทรงจำต่างๆที่พวกเขาได้สำรวจมาจนถึงตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงที่เย่ฟู่เทียนจะเกิดและเติบโตอย่างแท้จริงในเก้าอาณาจักรดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ที่นี่ตั้งแต่เขายังเด็กและอ่อนแอมาก แม้ว่าร่างใหญ่จะส่งลูกหลานของพวกเขามาที่นี่เพื่อฝึกฝนพวกเขาจะเริ่มต้นทำอย่างนั้นตั้งแต่อายุยังน้อยเช่นนี้หรือไม่ ในรัฐแห้งแล้งของเก้าอาณาจักรในภูเขามังกรมอบของเมืองจงโจตระกูลซูเก๋อมีชีวิตชีวามาก วันนี้เป็นงานฉลองวันเกิดของปรมาจารย์ภูเขามังกรหมอบและหัวหน้าตระกูลซูเก๋อซูเก๋อชิงเฟิงสมาชิกจากทั้ง9อาณาจักรมาฉลองและแสดงความยินดีกับเขา นับตั้งแต่บุคคลของขั้นนักบุญปรากฏขึ้นในรัฐแห้งแล้งตำแหน่งของรัฐแห้งแล้งไม่สามารถเทียบได้กับที่เคยเป็นมาก่อนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่หลายแห่งปรากฏขึ้นในรัฐแห้งแล้งภูเขามังกรหมอบเป็นหนึ่งในนั้น นอกจากนี้เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างซูเก๋อชิงเฟิงและเย่ฟู่เทียนใครในเก้าอาณาจักรจะไม่แสดงความเคารพต่อเขาบ้าง แม้แต่นักบุญเซี่ยที่ทรงอิทธิพลที่สุดจากรัฐฤดูร้อนก็มักจะปะปนกับนักบุญต่างๆในรัฐแห้งแล้งก่อนหน้านี้คงเป็นไปไม่ได้อย่างไรก็ตามนักบุญแห่งรัฐแห้งแล้งตอนนี้ได้รับการยกย่องอย่างสูงเนื่องจากความสัมพันธ์ของพวกเขากับเย่ฟู่เทียน มีโตซันแห่งหอปราชญ์อาจารย์ของเย่ฟู่เทียนและซูเก๋อชิงเฟิงลุงของเย่ฟู่เทียนพ่อของศิษย์พี่สองของเขานอกจากนี้ยังมีหยูซี่จากเมืองเล่นแร่แปรธาตุพ่อตาของเย่ฟู่เทียนซึ่งเป็นพี่ชายของเย่ฟู่เทียนและหยวนหงจากภูเขาไท่ห่างซึ่งเป็นพี่ชายของเย่ฟู่เทียนภูมิหลังแต่ละคนไม่ธรรมดา นักบุญเซี่ยไปเยี่ยมอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยเป็นครั้งคราวเพื่อค้นหาจักรพรรดิซีจักรพรรดิเซี่ยจะสั่งสอนด้วยตัวเขาเองให้ดูแลนักบุญในรัฐแห้งแล้งเป็นอย่างดีพวกเขาอยู่ในตำแหน่งใดที่จะได้รับการดูแลเช่นนี้ ปัจจุบันขั้นและความสามารถของนักบุญของรัฐแห้งแล้งไม่ได้อ่อนแอไปกว่าตัวเขาเอง ยังคงมีการแข่งขันที่รุนแรงมากระหว่างรุ่นน้องของเก้าอาณาจักรอย่างไรก็ตามบุคคลที่อยู่ด้านบนสุดกลับมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกว่ามากบุคคลสำคัญของเก้าอาณาจักรมาถึงงานเลี้ยงวันเกิดของซูเก๋ออาชิงเฟิงแล้วภูเขามังกรหมอบเป็นสถานที่ที่มีชีวิตชีวา หลายคนหวนนึกถึงวันเก่าๆที่ดีหัวเราะและพูดคุยกันบางครั้งพวกเขาจะเลี้ยงดูเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆสงสัยว่าการฝึกฝนของพวกเขาตอนนี้เป็นอย่างไร เมืองที่อยู่เชิงเขามังกรหมอบก็มีชีวิตชีวามากเช่นกันหลายคนมาร่วมสนุกในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งหลายคนกำลังพูดถึงงานฉลองวันเกิดของซูเก๋อชิงเฟิง ตอนนี้บนยอดเขามังกรหมอบมีนักบุญหลายคนของรัฐฤดูร้อนมาด้วยหรือเปล่า โดยธรรมชาตินักบุญเซี่ยก็มาด้วยภูเขามังกรหมอบเป็นที่นับถืออย่างสูงในเก้าอาณาจักรเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในรัฐแห้งแล้งท่านซูเก๋อก็เป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ย้อนกลับไปในตอนนั้นเขาเข้าร่วมเย่ฟู่เทียนในสงครามหลายครั้งและรอดชีวิตจากพยันตรายนับไม่ถ้วนนายหญิงของตระกูลซูเก๋อซูเก๋อหมิงเย่ศิษย์พี่สองของเย่ฟู่เทียนลูกเขยของตระกูลซูเก๋อกูตงลิวและศิษย์พี่สามของเย่ฟู่เทียนล้วนมีชื่อเสียงหลังจากการสู้รบบนภูเขามังกรหมอบ เจ้ากำลังพูดถึงการต่อสู้กับไปลู่หลีหรือไม่จนถึงตอนนี้ผู้คนยังพูดถึงเรื่องนี้อยู่มีคนข้างๆพูดขณะหวนคิดถึงอดีต เย่ฟู่เทียนช่างเหลือเชื่อขนาดนั้นเลยหรือในขณะนั้นที่มุมหนึ่งของโรงเตี๊ยมมีเยาวชน 2-3 คนที่แต่งตัวประหลาดนั่งดื่มเหล้าอย่างเงียบๆเมื่อพวกเขาได้ยินคนในโรงแรมคุยกันเรื่องนี้พวกเขาอดไม่ได้ที่จะพูดออกมา เยาวชนเหล่านี้จ้องมองลึกแต่รัศมีของพวกเขาถูกยับยั้งรัศมีการฝึกฝนของพวกเขาไม่สามารถตรวจพบได้เลยอย่างไรก็ตามจากอารมณ์ของพวกเขาเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ใช่คนธรรมดา เจ้าไม่รู้จักเย่ฟู่เทียนหรือคนข้างกายถามเขาเผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดเย่ฟู่เทียนเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในรัฐแห้งแล้งแม้แต่ในเก้าอาณาจักรเขาได้กลายเป็นตำนานไปนานแล้วยังมีคนที่ไม่รู้จักเขาอีกเหรอ ข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับเขาแต่ข้าไม่รู้ว่าเขาน่าเหลือเชื่อแค่ไหนเจ้าช่วยเล่าเกี่ยวกับเขาหน่อยได้ไหมคนดีเด็กคนหนึ่งถามด้วยรอยยิ้ม ไม่นานมานี้พวกเขาได้ค้นหาความทรงจำของคนบางคนแล้วพวกเขารู้คร่าวๆเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ของเย่ฟู่เทียนแต่ก็ยังไม่ทราบประเด็นหลักพวกเขาต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม แน่นอนคนที่อยู่ข้างๆรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยขณะที่เขาเริ่มคาดจำได้เมื่อตอนนั้น บุคคลนั้นเริ่มเล่าเรื่องของเขาสมาชิกของโลกเบื้องล่างมีระดับการฝึกฝนปกติดังนั้นพวกเขาจึงหลงใหลในเรื่องราวของบุคคลในตำนานเหล่านี้มากยิ่งขึ้นเมื่อเขาเริ่มพูดด้วยความยินดีบรรดาเยาวชนต่างนิ่งเงียบและตั้งใจฟัง แม้ว่าพวกเขาจะดูถูกโลกมนุษย์อย่างดูถูกเหยียดหยามแต่เย่ฟู่เทียนได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความโดดเด่นของเขาในเก้าอาณาจักรสูงสุดดังนั้นพวกเขาจึงฟังอย่างตั้งใจ พวกเขาคร่ำครวญอยู่ข้างในพวกเขาไม่เคยคิดว่าเย่ฟู่เทียนมาจากโลกมนุษย์และมาถึงโลกเบื้องบนผ่านการนองเลือดและการสู้รบ ที่นี่ในดินแดนเก้าอาณาจักรเย่ฟู่เทียนได้ประสบกับการต่อสู้แบบชีวิตและความตายแล้ว ในโลกมนุษย์เรื่องราวนี้จะไม่แพ้เรื่องราวของเย่ฟู่เทียนที่นำกองทัพเข้าโจมตีตระกูลเฉินของพวกเขาในเก้าอาณาจักรสูงสุด ในเมื่อเจ้าบอกว่าเย่ฟู่เทียนตัวเล็กและอ่อนแอแล้วเย่ฟู่เทียนมาที่เก้าอาณาจักรจากที่ไหนสมาชิกของตระกูลเฉินถาม ข้าเชื่อว่าเขามาจากรัฐแห้งแล้งสำหรับพื้นที่ใดในรัฐแห้งแล้งที่เขามาจากนั้นข้าไม่แน่ใจบุคคลนั้นกดทำไมเจ้าเริ่มแสดงความสนใจในตัวเขาด้วยหรือเปล่า ข้าต้องการรู้สถานที่เกิดของเขาสมาชิกของตระกูลเฉินตอบด้วยรอยยิ้มข้าสงสัยว่าเขาสามารถบรรลุความสำเร็จในปัจจุบันได้เพราะเขาเป็นคนที่มีภูมิหลังพิเศษหรือไม่ ไม่แน่นอนหญิงสาวสวยเข้าร่วมการสนทนาเธอยังเด็กและสวยงามดูเหมือนเด็กสาวจากตระกูลที่น่านับถือ เขามาที่นี่จากดินแดนแห้งแล้งตะวันออกตอนที่เขาอยู่ในเมืองโบราณอันแห้งแล้งเขาเรียนที่ภูเขาหนังสือซึ่งเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับการฝึกฝนหญิงศิษย์กล่าวเบาๆยิ่งไปกว่านั้นเขาเพิ่งเข้าสู่ภูเขาหนังสือเมื่ออายุ 18 ปีลูกศิษย์ของสำนักกระท่อมไปพบเขาเป็นการส่วนตัวเพื่อพาเขาเข้าสำนักก่อนหน้านั้นเขาเติบโตขึ้นมาในที่เปลี่ยวยิ่งกว่าเดิมเขาเคลื่อนตัวขึ้นอย่างช้าๆและอาศัยความสามารถของตัวเองเท่านั้นเขาเป็นตำนานที่ซื่อสัตย์ เมื่อเธอเอ่ยชื่อกระท่อมใครๆก็ได้ยินความภาคภูมิใจในน้ำเสียงของเธอ การลงทะเบียนของเย่ฟู่เทียนในสำนักกระท่อมไม่ใช่ความลับหลายคนในรัฐแห้งแล้งหมันรู้เรื่องนี้ดีเป็นเพียงว่าเธอรู้มากกว่าคนอื่นเล็กน้อย ท้ายที่สุดแล้วผู้ชายคนนั้นคือลุงเย่ของเธอ อย่างไรก็ตามเป็นเวลานานมากแล้วที่เธอได้พบกับลุงเย่ เจ้าหนูดูเหมือนเจ้าจะรู้มากทีเดียวชายหนุ่มพูดกับเธอด้วยรอยยิ้ม หญิงสาวเหลือบมองอีกฝ่ายและพยักหน้าขณะที่เธอเผยรอยยิ้มจางๆหลังจากนั้นเธอก็ไม่พูดอีกเลยท้ายที่สุดเธอไม่คุ้นเคยกับพวกเขาและจะไม่พูดมากเกินไปกับพวกเขา ทุกคนขึ้นไปบนภูเขามังกรหมอบเธอเบื่อที่จะอยู่บนนั้นจึงลงมาบนภูเขาโดยบังเอิญเธอได้พบกับคนที่กำลังคุยกันเรื่องลุงเย่ในโรงแรมดังนั้นเธอจึงอดไม่ได้ที่จะแสดงความคิดเห็น ดินแดนแห้งแล้งตะวันออกเด็กหนุ่มพึมพำภายใต้ลมหายใจของเขาเจ้าหนูเจ้าบอกว่าเย่ฟู่เทียนไปฝึกฝนที่ดินแดนแห้งแล้งตะวันออกจากที่เปลี่ยวกว่านั้นที่นั่นคือที่ไหนเป็นบ้านเกิดของเย่ฟู่เทียนหรือไม่ หญิงสาวต้องการจะตอบแต่ผู้อาวุโสที่อยู่ข้างๆเธอเหลือบมองมาที่เธอจากนั้นเธอก็ไม่พูดอะไรและเพียงแค่ยิ้ม นายหญิงกลับกันเถอะผู้อาวุโสที่อยู่ข้างหญิงสาวพูดอย่างอ่อนโยนเขารู้สึกว่าเด็กสองสามคนไม่ธรรมดาอารมณ์ของพวกเขาไม่ธรรมดาเกินไปสายตาของพวกเขาไม่ใช่ของเยาวชนเช่นกันราวกับว่าพวกเขาสามารถเจาะทะลุคนอื่นๆได้เพียงแค่จ้องมอง เจ้าหนูเราคุยกับเจ้าเป็นการส่วนตัวได้ไหมเด็กหนุ่มคนหนึ่งถามขึ้นพวกเขาสามารถรับข้อมูลที่ต้องการได้โดยการค้นหาความทรงจำของหญิงสาวคนนี้หลังจากนั้นพวกเขาจะไม่มีธุระอะไรกับเธออีกต่อไป ท่านขอรับนายหญิงของเรายังมีเรื่องต้องจัดการลาก่อนผู้อาวุโสกล่าวขณะลากเธอออกไปหญิงสาวก็ลุกขึ้นเตรียมจะจากไป อย่างไรก็ตามพวกเขาตระหนักว่าพวกเขาถูกล้อมรอบด้วยรัศมีศักดิ์สิทธิ์สีทองพวกเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามต้องการ เกิดอะไรขึ้นผู้คนในโรงเตี๊ยมต่างตกตะลึงเยาวชนสองสามคนยังคงจิบสุราโดยไม่สนใจโลกจากนั้นพวกเขาก็วางแว่นตาลงและคว้าขึ้นไปในอากาศโดยออกจากโรงเตี๊ยมพร้อมกับหญิงสาว หญิงสาวถูกพวกเขาจับแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้แตะต้องเธอก็ตามเธอถูกบังคับให้ย้ายไปอยู่กับพวกเขาเธอไม่สามารถต้านทานพวกเขาได้เลย ทรงพลังมากฝูงชนประหลาดใจพวกเขาอยู่ที่ขั้นอะไร พวกเขาอยู่ที่ขั้นปราชญ์ระดับสูงหรือไม่ พวกเขาก้าวออกจากโรงเตี๊ยมโดยตรงด้วยขั้นตอนเดียวพวกเขาเห็นเงาร่างสูงใหญ่แข็งแรงยืนอยู่ข้างหน้าพวกเขาในอากาศภาพเงาเดินไปหาพวกเขาและตะโกนว่าหยุดก่อน เสียงของเขาดังเหมือนฟ้าร้องออร่าของขั้นนักบุญอันทรงพลังสืบเชื้อสายมาจากเยาวชน ผู้อาวุโสเป็นร่างที่ขั้นนักบุญจริงๆมันคือเจ้าเมืองแห่งเมืองเล่นแร่แปรธาตุคนรอบข้างประหลาดใจเมื่อเห็นเงาที่ปรากฏขึ้นกลางอากาศเป็นเจ้าเมืองแห่งการเล่นแร่แปรธาตุโหลชอือ การแสดงออกของหยูซี่บูดึงหญิงสาวที่ถูกจับคือหลานสาวของเขาลูกสาวของเสี่ยวเย่และหยูซี่ซึ่งเป็นลูกสาวของหยูซี่โหลชอือมาเฝ้าเธอตั้งแต่เธอออกจากภูเขาที่จริงแล้วมีใครบางคนทำท่าโจงอครึ้มในดินแดนของรัฐแห้งแล้ง อย่างไรก็ตามเขาสังเกตเห็นว่าเด็กสองสามคนไม่ได้รับผลกระทบจากรัศมีของเขา จากระยะไกลรัศมีอันทรงพลังเข้ามาใกล้ทีละคนบนภูเขามังกรหมอบร่างขั้นนักบุญตรวจพบความผิดปกติที่เกิดขึ้นที่นี่และพวกเขาก็สำรวจพื้นที่เพื่อมาที่นี่พวกเขาปรากฏตัวจากทิศทางต่างๆเยาวชนสองสามคนขมวดคิ้วในขั้นต้นพวกเขาเพียงแค่ต้องการค้นหาความทรงจำของหญิงสาวอย่างลับๆน่าเสียดายที่ดูเหมือนว่าตัวตนของหญิงสาวในโลกมนุษย์นั้นไม่ธรรมดาไม่น่าแปลกใจที่เธอรู้มากกว่าสามัญชนคนอื่นๆดูเหมือนว่าหูของพวกเขาจะถูกเป่า ตอนนี้ปัญหาคือพวกเขาควรฆ่าคู่ต่อสู้หรือไม่